วันนี้จะให้บ็อกเซอร์เต้นโชว์ให้ดูนะครับ ซึ่งเราสามารถบอกบ็อกเซอร์ว่าจะให้ทำอะไรด้วยการให้บ็อกเซอร์สแกนการ์ดอันนี้เลยครับ น้องจะวิ่งทับการ์ดแบบนี้แล้วก็จะบอกว่าอาฮะอาฮะ เพลงแรกของเขาเป็นเพลงแนวร็อก ซึ่งเขาสามารถเต้นได้หลายแนวเพลงมากๆครับ แล้วพอมาถึงเพลงที่ 2 เพลงแนวแจ๊สครับ อันนี้มีการยกล้อโชว์ด้วย แล้วที่หน้าปัดของเขาก็มีรูปหัวใจ เพื่อบอกว่าบ็อกเซอร์นั้นโรแมนติกนะ เดี๋ยววันนี้จะให้บ็อกเซอร์เต้นโชว์ให้ดูนะครับ ซึ่งเราสามารถบอกบ็อกเซอร์ว่าจะให้ทำอะไรด้วยการให้บ็อกเซอร์สแกนการ์ดอันนี้เลยครับ น้องจะวิ่งทับการ์ดแบบนี้แล้วก็จะบอกว่าอาฮะอาฮะ เพลงแรกของเขาเป็นเพลงแนวร็อก ซึ่งเขาสามารถเต้นได้หลายแนวเพลงมากๆครับ แล้วพอมาถึงเพลงที่ 2 เพลงแนวแจ๊สครับ อันนี้มีการยกล้อโชว์ด้วย แล้วที่หน้าปัดของเขาก็มีรูปหัวใจ เพื่อบอกว่าบ็อกเซอร์นั้นโรแมนติกนะ เดี๋ยววันนี้จะให้บ็อกเซอร์เต้นโชว์ให้ดูนะครับ ซึ่งเราสามารถบอกบ็อกเซอร์ว่าจะให้ทำอะไรด้วยการให้บ็อกเซอร์สแกน